You won't go wrong.
Time goes by and I can't control.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องpenonepen Channel ค่ะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวชมวัดแห่งหนึ่งที่เก่าแก่ในจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ นี่ก็คือวัดทุ่งสนุ่นรัตนารามค่ะ วัดทุ่งสนุ่นรัตนาราม เป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะคะ มีเนื้อที่ประมาณ 27 ไร่ 2 งาน 36 ตารางวาค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งสนุ่น หมู่ที่ 4 ตำบลระหาร อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เริ่มสร้างวัดเมื่อพ.ศ. 2495 โดยชาวบ้านซึ่งมีเชื้อสายลาวเวียง ได้อพยพจากจังหวัดราชบุรีมาตั้งถิ่นฐานเป็นกลุ่มแรก ตามด้วยลาวครึ่งจากจังหวัดนครปฐม และชาวอีสานจากจังหวัดร้อยเอ็ด และขอนแก่นเป็นต้นค่ะ วัดทุ่งสนุ่นรัตนาราม ซึ่งแปลว่าวัดที่เปรียบเหมือนแก้วอันล้ำค่าของชาวบ้านทุ่งสนุ่นเลยค่ะ เป็นวัดที่ประดิษฐาน พระพุทธมหาลาโภ พระพุทธรูปศิลปะรัตนโกสินทร์ตอนต้น ขุดพบที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ และหลวงพ่อพระเจ้าบุญล้าน พระพุทธปฏิมาศิลปะล้านนา และเวียงจันทร์ พระธาตุข้าวเปลือกที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ประดับด้วยรวงข้าวเปลือกนับหมื่นรวงเลยค่ะ พร้อมธัญญาหารต่างๆ รวมถึงรูปปั้นพญานาคราชแห่งลุ่มแม่น้ำปิงด้วยค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่และสวยงามมากเลยนะคะ โบสถ์ก็สวยงาม พร้อมด้วยพระเจดีย์ข้าวเปลือก ที่สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันค่ะ ด้านนอกพระธาตุจะตกแต่งด้วยรวงข้าวเปลือกล้อมรอบอย่างสวยงามเลยนะคะ เป็นแห่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ค่ะ ส่วนด้านในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุสวยงามมากเลยค่ะ มีประตูสี่เข้าสี่ด้านนะคะ ด้านบนเพดานตกแต่งได้สวยงามมากเลยค่ะ มีรูปปั้นนาคราชสองตัวหันหน้าเข้าหากัน สง่างามมากเลยค่ะ บริเวณรอบๆวัดสวยงามมากเลยค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาจัดงาน บุญพระเวทพอดีนะคะ เป็นวันสุดท้ายค่ะ งานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอดีได้แวะผ่านมาแถวนี้ ก็เลยเข้ามาชมนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นหลวงพ่อทันใจนะคะ ใช้นิ้วมือชี้หน้าผาก แล้วก็ขอพร จะได้สมดังใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's